เมื่อกี้พี่บอกไปแล้วว่า ห้าแสนห้าหมื่น เนี่ยเกียร์ธรรมดา
เกียร์ธรรมดา
และเอามาเทียบกับเราเกียร์ออโต้มันเทียบไม่ได้
ครับใช่ครับ
งั้นไม่เป็นไร เอ้า ไม่ต้องไปเทียบกันขายให้ทันทีครับลด สองหมื่น บาทครับ วิธีการคิดภาษีของบ้านเราครับ คิดภาษีจาก ซี ซี ของรถยนต์
รถยนต์
และบางท่านก็ทำมาแบบ สามร้อย ซีซี
ครับ
ท่านต้องเข้าไปที่กรมขนส่งนะครับเพื่อเป็นการเปรียบเทียบปรับแล้วก็จ่ายภาษีตามที่ท่านควรจะเป็นด้วย
ครับผม ไม่ใช่ดิพี่
เออพูดแต่เรื่องตำรวจสักนิดหนึ่ง ถ้าตำรวจท่านใดไม่พอใจที่จะอยู่ในสอนอนั้นๆ หรืออยากโยกย้ายเปลี่ยนตำแหน่งท่านแจ้งมาทางเรานะครับ เราช่วยย้ายได้ ดุดันไม่เกรงใจใคร ISUZU D-MAX ได้ปะ
แล้ววันมาพบกันที่ DCAR
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แค่นี้เหรอ
ไม่ใช่ดิดูดันป๊อกกิ้งกัน
ไม่ได้มันคนละค่ายกันดิ
ใช่พี่
เออ อันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ เราได้ยินชื่อคำว่า D-Max เนี่ยมาตั้งแต่ปี
ใช่
ศูนย์สอง แล้ว ปีนี้ปี สองพันยี่สิบสอง เราได้ยินมา ยี่สิบ ปีแล้ว แต่เรายังไม่เคยได้ยินว่าเครื่อง หนึ่งจุดเก้า มันคืออะไร คือเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี เขาออกมาเพื่ออะไรครับ มันมียุคหนึ่งครับของการผลิตรถยนต์ เขาบอกว่าไอ้รถพวกหาเนี่ยที่วิ่งตามท้องถนนที่เป็นเครื่องยนต์เนี่ยทำให้โลกร้อน พวกมึงไม่รักโลก น้ำแข็งขั้วโลกเหนือก็เริ่มละลาย ไอ้น้ำแข็งที่อยู่ในแก้วเหล้าก็เริ่มละลายเหมือนกัน
ครับผม
มันมีพัดลมเป่าไง
มันมีพัดลมเป่า
น้ำแข็งเริ่มละลายกันหมดแล้วทำยังไงเนี่ยคราวนี้ก็เลยคิดค้นว่าใครทำเครื่องไซส์เล็กสุดได้ดี วิธีการคิดภาษีของบ้านเราครับ คิดภาษีจาก ซี ซี ของรถยนต์สามพัน
รถยนต์
ซีซี จะโดนภาษีอีกอย่างหนึ่งครับสองพัน
อีกอย่างหนึ่ง
ซีซี ก็จะโดนภาษีอีกอย่างหนึ่งนะครับ
อีกแบบ
ผมกำลังเป็นห่วงสุภาพสตรีทุกท่านที่ทำหน้าอกมานะครับ
ครับ
บางท่านเสียภาษีไม่เท่ากัน เพราะบางท่านทำมา
ใช่ครับ
สองร้อยห้าสิบ ซีซี บางท่านทำมา หกร้อยซีซี
หกร้อยซีซี
และบางท่านก็ทำมาแบบ สามร้อย ซีซี
ครับ
ท่านต้องเข้าไปที่กรมขนส่งนะครับเพื่อเป็นการเปรียบเทียบปรับแล้วก็จ่ายภาษีตามที่ท่านควรจะเป็นด้วย
ครับผม ไม่ใช่ดิพี่
เออ พี่ไปเจอมาคนหนึ่งอะอย่างนี้เลยอะ
นมเหรอพี่
หัวนม หัวนม
โอ้โห
นี่ไม่รวมนมนะ
อ่า
โอ้เครื่อง หนึ่งจุดเก้า คืออะไรครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า คือการหรี่ ซีซี ลงมาทำให้ torque เยอะขึ้นทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับ
ครับผม
เป็น หนึ่งจุดเก้า จากค่าย ISUZU D-MAX นั่นเองครับ
ดีแม็ก ใช่ครับ
และท่านบอกว่าโอ้ย หนึ่งจุดเก้า จะไปแรงอะไร ท่านทราบดีใช่ไหมครับ ว่าในการแข่งขัน quarter mile ในบ้านเรา เรากำลังครองสถิติที่เป็นรถสี่สูบที่เร็วที่สุดในโลก และมาจาก D-Max เช่นกันนะครับ เครื่องดีเซลสี่สูบที่เร็วที่สุดในโลกอยู่ที่เมืองไทย เราเป็นเจ้าของสถิตินั้นอยู่ ท่านบอกไม่แรงไม่ต้องห่วงฮะ เดี๋ยวเราขึ้นภาพ quarter mile ให้ดูครับ หนึ่งจุดเก้า ดูนี่
Really care about his reaction time. The most important thing for Best Turbo Yen is a seven-second number. He will not get it, unfortunately, but still a strong run.
และคันนี้ครับมาพร้อมกับรถปี
สองพันสิบเจ็ดครับพี่
เขาบอกว่าขับกระบะต้องต้องเหยียบคลัตช์ยังไงก็ต้องมีเกียร์หนึ่ง
กึ่งเนี่ย
เกียร์สอง
กองเสีย
เกียร์สามเกียร์เป็นหู้
กามเสีย กูเป็นเฮีย
เฮ้ยจะบ้าเหรอไปมุกคำผวนซะแล้ว
ครับผม
รถปีแล้วนะฮะ
ปีสองพันสิบเจ็ดครับพี่
เกียร์ออโต้นะ
ใช่ครับ
ผมมีคำถามว่าขับกระบะทำไมต้องขับเกียร์ธรรมดา
อ่า
ท่านก็บอกอุ้ยฉันเอาไปขนของ
อ่า ครับผม
จะต้องใช้กำลังเครื่อง
ครับ
ฉันเอาไปขึ้นเขา ก็ต้องใช้กำลังเครื่องผมก็ไม่เถียงแต่ส่วนใหญ่รถขนของใช้เป็นหัวเดี่ยวครับส่วนใหญ่รถขึ้นเขาใช้เป็น
ครับ
โฟร์ wheel ฮะ
โฟร์ wheel
แต่ธรรมชาติของรถณปัจจุบันครับเกียร์ออโต้ก็ทำ โฟร์ wheel ขับได้ดีด้วย
ใช่
อันนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับแต่คันนี้เป็นขับเคลื่อนสองล้อ
ขับขึ้นสองล้อครับ
ส่วนใหญ่รถแบบนี้ครับใช้งานในเมืองและมีกระบะไว้เผื่อว่า
ขนของ
ขนของหน่อย
ใช่ครับ
ก็ต้องถามว่าของของพี่มีขนเยอะไหม
ขนเยอะไหมอ่า
ได้ ได้
จะได้ขนบ่อยหน่อย
ได้อ๋อพูดถึงเรื่องตำรวจสักนิดหนึ่งผมเห็นตอนนี้เรื่องของตำรวจก็กำลังดัง
ครับผม ใช่ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นท่านบิ๊กซี
บิ๊กซีใช่ครับบิ๊กซี
บิ๊กซีกำลังดังนะครับ
ใช่
พูดถึงเรื่องตำรวจสักนิดหนึ่งถ้าตำรวจท่านใดไม่พอใจที่จะอยู่ในสอนอนั้นๆหรืออยากโยกย้ายเปลี่ยนตำแหน่งท่านแจ้งมาทางเรานะครับเราช่วยย้ายได้เพราะ
ย้ายตำรวจ
เพราะเรามีรถกระบะของเราอยู่
อ๋อ
ครับเพราะ
ย้ายตำรวจ
เพราะเรามีรถกระบะของเราอยู่
อ๋อ
ครับ
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ
ย้ายของสำนักงาน
ขายของ คันนี้เกียร์ออโต้นะครับเรื่องของการชนไม่มีแน่นอนนะครับอ่ะพาดูครับมีอะไรบ้างครับอันนี้แน่นอนมันเป็นตัวเขาเรียกว่า
ครับผม แน่นอนครับ คันนี้
all new แล้ว
ในส่วนของล้อครับคันนี้เป็นล้อใหม่ยางใหม่ครับพี่แล้วก็จัดส่งให้มาพร้อมกับล้อที่
ครับผม ครับ
อี สามเจ็ด ยางมือหนึ่งครับพี่
อุ้ยนี่ยังมีหมอยอยู่เลยนะ
ใช่ใช่ครับ
เอาจริงผมอาจจะพูดฟังดูทะลึ่งนะแต่เขาเรียกมันหมอยยางอ่ะเวลาเราคุยกันแบบเพื่อนๆกันนะครับหมอยยางคือหมายความว่ายางมันยังไม่เคยลงพื้นอ่ะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับพี่
มาลงพื้นที่นี่แหละนะครับล้อหน้าเป็น
ใช่
ที สามเจ็ดล้อหลังเป็นอะไรฮะ
ล้อหลังที่ อี สามเจ็ด ครับ
ก็คงจะไม่มีใครใส่หน้าหลังเหมือนกันโหลดได้ทรงพอดี
ใช่ ใช่ครับจัด fitment ให้ครบๆครับพี่คันนี้
นะครับ เนาะสวยเลยอ่ะคันนี้โอเค
แล้วก็กระจกเป็นกระจกมีไฟเลี้ยว
เอาแสดงว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปดิ
เป็นตัวท็อปขับสองครับพี่
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
นี่ตัวท็อปแล้ว
ใช่ครับพี่
ตัวท็อปนี่นมชมพูดิ
นมชมพูใช่ เป็นตัวท็อปขับสอง
รถนี้เป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อเป็นตัวท็อปนะครับแอร์ดิจิตอลนะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับมีกล้องถอยหลังเรียบร้อยนะครับ
ครับ ใช่ครับผม
และเบาะคนขับเป็นไฟฟ้ามันนับว่าเป็นตัวท็อปแล้วนะครับเรื่องของการประหยัดน้ำมันไม่ต้องห่วงครับมันได้ชื่อชั้นอันนี้เรื่องนี้อยู่แล้วนะครับเรื่องของการซ่อมก็ไม่ต้องห่วงครับพูดถึงอีซูซุโอ้โหการซ่อมนี่แม่งมีทุกที่ทุกอำเภอทุกอำเภอใช้คำว่า
ใช่ ใช่ อะไรครบ
ครบนะครับเอามาดูถึงเรื่องเบาะหลังกันบ้างครับ
ไม่เบาะไม่มีลมครับพี่
ก็คือสวยอ่ะใช่ครับ
ใช่ครับเบาะสวย
คือเดี๋ยวถ้าท่านจะบอกว่าโอ้ยมึงก็อวยรถตัวเองก็ต้องตอบว่าใช่อ่ะเออกูขายของอยู่มึงให้กูบอกว่าอะไรอ่ะ
ใช่ครับเรา ใช่เราเราพูดตามความเป็นจริงนะพี่
เออ แต่เราพูดความเป็นจริงนะถ้าหากว่าอันไหนเราขายตามสภาพมันได้อย่างคันสีเหลืองก่อนอันนี้เราก็บอกตรงว่าเบาะของเราแบบสภาพใช้งานนะครับ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
อันไหนสวยก็สวยอันไหนเราทำกลับไม้สวยเราก็ทำอันไหนเปลี่ยนได้เราก็เปลี่ยน
ใช่ เปลี่ยน
อันไหนเราไม่มีความจำเป็นต้องเปลี่ยนก็แจ้งกันตรงๆขายความจริงดีกว่า
ใช่ ใช่ครับผม
คันไหนชนบอกชนคันไหนระยองบอกระยองคันไหนสัตหีบก็บอกสัตหีบ
ใช่ครับผม
ใช่อย่างคันนี้พระรามสอง
ใช่ <laughs> ไม่มีชนแน่นอน
ไม่มีชน ไม่มีชนพระรามสอง
ครับผม
ครับผม
ครับ
เรื่องของการขนเนี่ยเจ้าของเก่าขนน้อยมากพี่เคยเห็นเขาส่งรูปให้ดูที
อ๋อ คนละขนสิ
ยังบาง อ๋อโทษทีเออนะครับ back rider สวยนะครับเรื่องของการขนของนะครับน่าจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับเรื่องของการชนก็ไม่มีนะครับดูจากร่องรอยร่องน้ำตรงนี้สวยจัดเลยพาไปดูห้องเครื่องครับไปมารู้ป่ะนี่เขาเรียกว่าอะไรอันนี้เขาเรียกเพจรถนะ
ขนของอะพี่ เออ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็ เพจรถใช่ครับ
มันจะยิงด้วย rivet ครับ rivet ตัวนี้แก้ยากมากนะแต่ทำไม่เหมือนแบบของเดิมโรงงานแม่งยากมากวิธีการสังเกตนะครับแผ่นนี้ต้องเรียบสนิทกับตัวคานนี้ในส่วนต่อมาครับจะมีสีชมพูเขาเรียกว่า
ทำไม่ได้
marking มันจะติดอยู่แบบนี้แหละถ้าคันไหนไม่เคยถอดตัวนี้ไปเลยนะจะติดอยู่แบบนี้ครับไอ
ใช่ครับ
rivet ตัวนี้ทำยากนะนะครับถ้าหากว่าท่านนะครับที่มีรถอยู่แล้วกลับไปที่บ้านนะเนี่ยแล้วเราเอามือสอดไปใต้คานตัวนี้ครับแล้วจับ rivet สองตัวนี้ถ้ามันสั้นๆ และดูไม่คมมากนะอันนี้ถือว่าเดิมได้ต้องมีสีชมพูแบบนี้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าบางคันชนมาปั้ง ไอ้เพจเนี้ยมันหาเบิกไม่ได้ อาจจะเบิกได้แหละ แต่สุดท้ายท่านก็ต้องยิง rivet ใหม่อยู่ดีเพราะการยิง
ใช่ครับ
rivet แบบนี้มันมีเฉพาะโรงงานเท่านั้นนะครับ เรื่องของการชนไม่มีแน่นอนนะครับเนี่ยดูมาร์กง
ครับผมแน่นอนครับ
marking ครบหมดนะครับ ห้องเครื่องใช้คำว่าสวยเลยคำว่าสวยสำหรับเราคือการที่ไม่มีชน
สวยเลยครับ
ท่านไม่ใช่เปิดมาอุ้ยน้องคราบยังสกปรกอยู่เลย
ใช่ครับ
แล้วบอกว่าสวยก็รถมันใช้งานนะ
ใช่ครับ
ถ้าจะถ้าจะ
อันนั้นทำความสะอาดได้
ใช่ แต่เราทำความสะอาดได้แต่ความหมายของเราคือรถเครื่องไม่มีชน
ใช่ครับ
รถของเราไม่มีชนนั่นเองครับ
ใช่ครับ body สวยครับผม
ฝากระโปรงนี่เดิมแน่นอนนะครับดูฮะสติ๊กกงสติ๊กเกอร์เดิมแน่นอนบางท่านที่บอกอุ้ยฉันดูรถไม่เป็นหรอกท่านว่าเดิมฉันก็ว่าเดิมละ
เดิมครับ
ท่านก็ไม่ต้องห่วงเลยเวลาซื้อรถก็ซื้อจากที่ไว้ใจได้นะ
ใช่ครับผม
ถ้าท่านซื้อรถจากที่ท่านไว้ใจไม่ได้ และท่านมาทราบทีหลังว่าเขามาตั๋วท่านแล้วก็ท่านจะมาโทษเราก็ไม่ได้นะเออนะครับสิ่งที่เราขายอยู่นะครับทุกท่านอาจจะเรียกมันว่ารถก็จริงนะครับแต่เราเรียกมันว่าคุณภาพ
คุณภาพ
และสิ่งที่สำคัญที่เราพัฒนาอยู่เราพัฒนาแบรนด์ครับและคุณภาพของสินค้าของเราให้เพิ่มเพิ่มยิ่งยิ่งขึ้นไปฉะนั้นสิ่งเดียวที่เราทำได้คือการขายความจริงครับและความจริงนี่แหละครับจะนำพาทุกๆอย่างมาให้พวกเราเองไม่ว่าจะเป็นเงินไม่ว่าจะเป็นลูกค้าไม่ว่าจะเป็นมิตรภาพ
ครับ ครับผม
นะครับมิตรภาพสร้างไม่ยากนะครับมิตรภาพเริ่มจากเลยหินกองไปสักนิดนึง
หินกองมาสักนิดหนึ่ง
ครับไปสู่ที่หนองคาย
สุดสังคาย
ใช่ครับผมมิตรภาพ
ใช่ครับคนละมิตรภาพ
เออกับรถคันนี้ราคาเพียง
ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทครับพี่
ราคาสบายๆแค่เพียง
ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทครับ
แต่ท่านฟังดูแล้วโอ๊ยไม่ไม่เอาละฟังดูก็แพงไป กูเห็นราคาตลาดขายห้าแสนห้าเอง
ห้าแสนกว่าบาทอ่า
ห้าแสนสามมันก็มีแล้ว
ครับ
ใช่ไปเปิดดูยังเรามันมันเกียร์ธรรมดาน่ะ ไอ้นี่มันเกียร์ออโต้เออก็ท่านก็ซื้อไปสิ
ออโต้ อ่ะ
ห้าแสนห้าอันนี้เราแพงกว่าเท่าไหร่สองหมื่นแต่ท่านต้องเหยียบคลัตช์อีกที่ไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่อ่ะ
แพงกว่าสองหมื่น ครับ
หากว่าท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีฟังดูแล้วยังแพงไปเอาส่วนลดไหม
ส่วนลดอ่ามีส่วนลดใช่ไหม
มีส่วนลดให้
อ่า
เมื่อกี้พี่บอกไปแล้วว่าห้าแสนห้าเนี่ยเกียร์ธรรมดา
เกียร์ธรรมดา
และเอามาเทียบกับเราเกียร์ออโต้มันเทียบไม่ได้
ครับใช่ครับ
งั้นไม่เป็นไรเอ้าไม่ต้องไปเทียบกันขายให้ทันทีครับลด สองหมื่น บาทครับลดเหลือ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับถ้าหากว่าท่านเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ
ครับผม ใช่ครับ
ย้ำอีกครั้งครับลดไป สองหมื่น เลยนะครับเหลือแค่เพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน
ห้าแสน
บาทกับรถคันนี้ครับลดสองหมื่น
ครับ
ครับโทรหาน้องมาร์คครับเชิญครับ
สวัสดีครับผมมาร์คครับติดต่อที่เบอร์ศูนย์ หก ห้า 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 แปด ห้า แปด แปด แปดมาร์คยินดีให้บริการครับ
และที่นี่คือ dcar นะครับอยากรู้รายละเอียดส่วนไหนทักหาน้องเบอร์นี้เล่นไลน์ครับ
ทักได้เลย ครับ
ถ้าท่านอยู่ต่างจังหวัดอยากจะวิดีโอคอลสไลด์รถส่งก็ไม่ใช่ปัญหาครับเราจะบอกความจริงทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นรถสภาพอะไรยังไงนะครับไม่ว่าใช่คันนี้คันเดียวนะเราจะบอกความจริงทุกคันถ้าหากว่าท่านอยากได้รถคันนี้ติดต่อผ่านมาร์คมานะครับหรือเข้าในเพจของเราแล้วกดถูกใจ
จัดไปครับ ครับ ใช่ ถูกใจ
YouTube ก็กดไป TikTok ก็มีก็ search แต่มันขึ้นทุกอย่างแหละนะครับถ้าหากว่าท่านมั่นใจว่าของท่านมีขนเยอะ
ใช่ครับผม ครับ
คันนี้ตอบโจทย์ครับ
ตอบโจทย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คนละขนเลยพี่